สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft <laughs> ดูใน Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่เท่าไหร่หรอวะยี่สิบเก้าเออถามว่าทำไมผมถึงมาอยู่ในจุดจุดนี้ใช่ไหมทำไมเราถึงมาอยู่ในรู ทุกคนเห็นนั่นไหม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะเผื่อทุกคนไม่เห็น ทุกคนเห็นไหม คือผมมาเจอป่านี้แล้วเว้ย มันคือป่าสนที่เราตามหามันมาเนิ่นนาน ซึ่งตอนนี้พี่เวฟก็ได้ทำการฟาร์มไผ่ แล้วก็ obsidian เนี่ยผมได้มาจากบ่อน้ำที่มันมี obsidian นี่แหละ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าเรามาไกลกันขนาดไหนทุกคน ดูดิ หนึ่งหมื่นลบหนึ่งหมื่นลบสี่พันคือเป็นอะไรที่โคตรไกลครับผมเรามาแบบไกลมาก ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ต้นไผ่อย่างที่เราหวังแล้ว แล้วถามว่าพี่เวฟครับมึงจะฟาร์มไปทำไม obsidian เอาไว้กลับบ้านครับผม <laughs> เออเราจะเอาไว้กลับบ้าน ไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำประตูนรกดีกว่า ซึ่งคือประตูนรกอ่ะ ผมว่าที่บ้านเราเราจะทำประตูนรกเพิ่มเพราะตอนนี้พี่รู้สึกว่าเราได้ทำการเดินทางด้วยประตูนรกอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเลยเลยจะทำประตูนรกทำให้มันดูดีไปเลย แล้วก็เวลาเราจะกลับบ้านอย่างเงี้ยเราจะได้กลับง่าย โอเคป่ะ นี่เราจะกลับโดยการ warp ไปทางประตูนรกนะครับ เราจะไม่ทำการบินกลับแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดกูบินกลับเนี่ย มันก็จะโคตรไกลเลยนะทุกคนอู้ว้าวเดี๋ยวตายโอ้เสียตัวอะไรวะเนี่ยไบอัน เราจะมาดูพิกัดกลับบ้านกันนะทุกคน พิกัดกลับบ้านอันดับแรกเลยยี่สิบแปดเหรอยี่สิบแปดอ๋อทางนี้ เห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเราแปลงเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นตัวนี้หน่อยเออน่าจะช่วยให้เราปลอดภัยขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าค้างคาวค่อนข้างที่จะเลือดน้อย แล้วแปลงร่างเป็นตัวนี้นี่ มันไม่มีตัวอะไรตีเราด้วยอ่าโอเคทุกคนก่อนที่จะเข้าไปรับคมชมคมอะไรล่ะรับชมคลิปผมเวฟนะฮะใครที่หาเซิร์ฟ Minecraft Pixelmon เล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Minecraft NeoCraft เลยนะจ๊ะ ก็ไปโหลดแล้วก็ไปเล่นกันได้นะจ๊ะ ใต้ลิงก์โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านดีกว่า ซึ่งเราจะต้องไปโอ้โหประมาณพันบล็อก ถ้าเกิดว่าเราบินนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสร้างประตู อุ้ยเจอปราสาทด้วยว่ะ ปราสาทตรงนี้มันมีอะไรดีหรือไม่ ไม่น่าจะไม่ไม่รู้นะว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่เราปล่อยไปเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำประตูนรกไปนรก แล้วก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งนรกอ่าประตูนรกทางฝั่งนรก งงไหมเออกูก็งง คือเราจะทำประตู <laughs> คือเนี่ยเห็นไหมเวลาเราบินกลับบ้านอย่างเงี้ยเราจะหาจุดสังเกตแบบบ้านเราเป็นค่อนข้างยาก เออ เราก็เลยต้องการที่แบบเอาเอาแล้วกูจะไปทางไหนต่อเนี่ยมัน มันมาเจอทางแต่ขุดกูขุดรัวๆเลยก็ได้ เราไม่ต้องไปห่วงนะครับเพราะว่าเราสามารถป้องกันลาวาได้ครับผมแล้วก็มาเจอควอตแล้วก็จะทุบไปเล็กน้อยโอ้พวกเรานี่ก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วเนาะไปมุ่งหน้า เออเนี่ยเวลามาทะลุอย่างนี้ก็ไปง่ายหน่อย เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งพื้นที่อ่า ทำไมเจอบ่อยจังวะเอาทองกลับบ้านได้ไหม ในนี้มีอ่าอันนี้ต้องการครับอันนี้ต้องการครับเออแอปเปิลทองไล่มนนี่มันก็หาง่ายดีเหมือนกันเนาะเออเหมือนเวอร์ชันใหม่ๆมันจะ craft ไม่ได้ปะแต่ว่าเวอร์ชันเก่ามันเหมือนจะ craft ได้นะครับแต่ว่าเราสี่บอก craft นะฮะทุกคนเออเราจะปล่อยให้มัน อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะมัน craft ไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ทุกวันนี้มันก็ craft ไม่ได้แต่เวอร์ชันเก่า craft ได้กูพูดอะไรของกูไม่รู้เหมือนกันโอเคไป เดี๋ยวนะอันนี้ลบสามสิบ อันนี้ยี่ยี่แปดเลยแหละแล้วก็ลบสามสิบอยู่ฝั่งนี้ เออก็ไม่ไกลนะเว้ยดีกว่าไปบินหมื่นบล็อก <laughs> เออดีกว่าไปบินหมื่นบล็อกไอ้บ้าเอ้ยอันนั้นก็ไกลไป อันนี้เอาเดี๋ยวเราจะอยู่น่าจะประมาณโซนๆนี้อ่าโอเคนี่ทำไมผมรู้สึกคุ้นๆแถวนี้ไหม คุ้นๆอ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอเคจำได้แล้วบ้านเราอยู่ฝั่งนี้ทุกคน นี่เลยมันจะมีประตูนรกผมไม่ต้องดูพิกัดแล้วผมจำได้ หรือเปล่า <laughs> นี่ไงเออนี่แหละทางกลับบ้านเนี่ยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบมันมิดชิดไปเว้ยเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งไอ้นี่ประตูทีหลังแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำประตูนรกที่บ้านเราก่อน โอ้โหพระเจ้าฉันกลับมาแล้ว พระเจ้าจอร์จหลังจากที่ฉันไปประมาณหลายพันบล็อกหลายหมื่นบล็อกมากซึ่งถามว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟไม่จดพิกัดไว้ล่ะครับผมว่าผมไม่น่าจะไปอีกแล้วแหละ <laughs> เออผมว่าผมไม่น่าจะไปอีกแล้วล่ะโคตรไกลเลยว่าเอ้ยระยะทางนี่กูบินแบบขาลากนึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว ประ เดี๋ยวนะปิดก่อนนี่สวนสาธารณะตอนนี้บ้านเรามันก็เริ่มรกขึ้นแล้วนะทุกคนแล้วก็มีรูปปั้นตอนแรกผมว่าผมจะมาฟาร์มไอ้ตัวนี้ให้มันใหญ่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมว่าอ่ารอให้ขนแกะมันใหญ่ขึ้นกว่านี้ก่อนดีกว่าเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาทำประตูนรกนะครับผมซึ่งพี่เวฟเนี่ยอยากจะทำไว้บริเวณนี้เพราะเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราต้องขยายบ้านมาตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมมาสร้างบ้านอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมแล้วเราจะต้องบินกลับมานอนตรงนี้ผมว่ามันไกลไปเว้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงจะมาสร้างประตูนรกไว้บริเวณนี้กัน เออซึ่งผมจะสร้างไว้ตรงตรงเนินนี้เอาไว้สร้างบ้านดีกว่าไหมเราสร้างประตูนรกไว้ตรงตรงเนินดีไหมเออแบบว่าเป็นเนินเนี่ยเป็นแบบประตูนรกตรงเนินก็ได้นะตรงเนิน อ่ะมา เราสร้างประตูนรกตรงเนินเนี่ยซึ่งประตูนรกที่เราจะสร้างเราก็จะสร้างแบบคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าพี่เวฟจะสร้างแบบว่าให้มันดูใหญ่กว่าเดิมหน่อย อ่ะฮะ ก็คือเราต้องการอัปเกรด <laughs> ต้องใช้คำว่าเราต้องการอัปเกรด อ่ะประมาณนี้พอปะ พอแหละอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นมาหน่อยผมอยากให้มันสูงกว่าเดิมหน่อย อันนี้ต่อมาซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างประตูนรกตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงนู้นน่ะมันจะเป็นยังไงมันจะมันก็เชื่อมกันนั่นแหละทุกคนเออมันก็จะเชื่อมกันนั่นแหละ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องจุดไฟแช็กไปก่อน อ่าได้ปกติ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือไม้เดี๋ยวขอเอาไม้ก่อน ไม้แล้วก็เดี๋ยวเราทำหีบไว้ก่อนฮะทุกครั้งเวลาที่เราจะทำอะไรเราต้องมี camping ใช่มันต้องมีที่แคมป์เก็บ item เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาบล็อกในนรกอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างกันเออผมจะตกแต่งให้มันดูแบบดูดีขึ้นมาหน่อยอันนี้เราผมเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องใช้ไอ้เจ้าบล็อกอันเนี้ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปเอามันมาใช้ไว้ไป let's go เดี๋ยวเดี๋ยวบริเวณเนี้ยผมจะสร้างให้มันเป็นแบบเหมือนนรกจำลอง <laughs> เออเราจะสร้างให้มันเหมือนแบบนรกจำลองอ่ะเออให้มันดูแบบดูดีๆหน่อย โอเคมาแล้ว บริเวณนี้เดี๋ยวพี่เวฟขอทุบเลยแล้วกันเนาะ เราต้องการเอาไอ้เจ้าบล็อกเนี้ยแล้วก็ขยายทางบริเวณนี้ด้วย เพราะว่าเวลาเราบินมาจากทางอื่นอย่างเงี้ยเราจะได้แบบเห็นประตูนรกเราง่ายๆแล้วถามว่าพี่เวฟครับแล้วประตูนรกอันนี้พี่จะขยายให้มันใหญ่ขึ้นไหมก็น่าจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นประตูนรกแบบโคตรใหญ่ทุกคนคือเข้าใจว่าคำว่าโคตรใหญ่ เออก็คือผมอยากจะให้มันเป็นแบบประตูนรกแบบใหญ่ๆไปเลยอะแบบว่าเวลาเรามาแต่ไหนไกลๆเราจะได้แบบมองเห็นเขาแบบได้ง่าย เออเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเดินทางด้วยประตูนรกบ่อยแหละ ตอนแรกว่าจะมาสร้างไอ้เจ้าหุ่นอมองอัดนั่นแหละเออแต่ตอนเนี้ยขอขอนั่งสร้างอันนี้ไปก่อนเพราะว่าวันนี้เราลงคลิปให้สองคลิปเลยถามว่าเฮ้ยทำไมพี่เวฟใจดีจังเลยลงคลิปให้ตั้งสองคลิปแน่อ๋อเปล่าครับผมเออว่าง <laughs> เดี๋ยววางบล็อกก่อน Enderman มันจะยกบล็อกเราปะวะเออกูอยากจะรู้เหมือนมันจะยกบล็อกเราปะเนี่ยเดี๋ยวนะเราไม่มีนุ่มนวลเลยเหรอมีแต่ประสิทธิภาพใช่ไหม โอ้โห เออผมอยากจะได้นุ่มนวลเหมือนกันนะแหละทุกคน อย่างน้อยมันจะได้แบบว่ามาทุบบล็อกแล้วไปตกแต่งที่บ้านแบบมันได้สวยขึ้นอ่ะ เอออันนี้มันมีแต่แบบ มันมีแต่สีเนี่ย ผมอยากให้มันดูแบบมันมีหลายอย่างมากกว่าเนี้ย อ่ะช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราเอาบล็อกนี้ไปเยอะก่อนแต่ว่าผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วแหละแต่เราจะเกลี่ยพื้นที่ตรงนี้มันกว้างขึ้นครับเวลาเรามาแบบไกลๆเราจะได้แบบมองเห็นได้ง่ายขึ้นเออเวลาเรามาไกลๆกูมองไม่เห็นมันมุดอยู่ในรูก็ไม่รู้ อ่ะทุบไป อ่ะเคลียร์ไป เรียบร้อยแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้เราตัด ต้นไม้นี้มันตัดทีเดียวไม่ได้ต้นเหรอ ผมอยากให้ต้นมันตัดแบบทีเดียวได้ต้นต้นมันทำไม่ได้เหรอวะ รู้สึกหงุดหงิดจังต้นไม้แล้วใบไม้มันจะหายไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าใบไม้มันไม่น่าจะหายว่ะทุกคน อ่ะขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย thanks you อ่ะมาเดี๋ยวเราเอาต้นนี้ไปปลูกก็ได้ฮะน่าจะ work น่าสวยงามไอ้นี้มันเป็นต้นแดงปะไม่แน่ใจโอเคปะเดี๋ยวว่าเราไปทำเขาเรียกว่าอะไรนุ่มนวลกันดีกว่า pickaxe นุ่มนวลบ้านเรามันมีปะ เนี่ยตรงนี้เราจะเอามาใส่ได้แสดงบ้านเราต้องมีนุ่มนวลเดี๋ยวทุกคน หรือว่ากูเอาไปฟิวชั่นหมดแล้ววะเนี่ย นุ่มนวลมีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะเลิก หนูใจคอไม่ค่อยดีเหลือเกิน อืมยังยังไม่เจอ ยังไม่เจอยังไม่เจอไม่มีแล้วแหละ <laughs> กูว่าไม่มีแล้วแหละอืมถ้าไม่เจอขนาดกูว่ามันไม่มีแล้วแหละ เอ่อเนี่ยเราไปหมดแล้วอะนุ่มนวลเราไม่มีอะทุกคน โอ้เสียดายจังงั้นเราเดี๋ยวเราลอง enchant ใหม่ดีกว่าเผื่อได้ ไปเดี๋ยวเรา en โอ้โห item กูเยอะเต็มตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลอง enchant ใหม่ก็ได้ enchant ใหม่เราต้องใช้อันนี้แล้วก็ diamond ใช่ไหม diamond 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 กูอยู่ไหน diamond diamond เอามาสักสามอัน อันนี้อะไรวะความเร็วอ๋ออันนี้ใส่วิญญาณอันนี้ใส่วิญญาณสามอันนี้ก็ต้องการนะอันนี้ต้องการดีเหมือนกันแล้วก็แร่โบราณเราก็ยังไม่ได้ไปหาสักทีเลย ฉันไม่มีเวลาหาแร่โบราณเลยให้ตายเถอะ อันนี้เดี๋ยวนะ lapis บ้านเราก็น่าจะเหลืออยู่นะ ลา อ๋อมันกลายเป็นสีย้อมไปแล้วทุกคน <laughs> ไอ้เอ้ย lapis มันกลายเป็นสีย้อมอ๋อนี่ไงโอ้โหแต่เราก็ตกใจนึกว่าไม่มีอยู่แล้ว มาเดี๋ยวผมเอาที่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราจะเอาอ้อยมาแลกของกับ เอ็น พี ซี นะครับแล้วก็เราจะได้เลเวลมาใช่ไหมเออพอเราได้เลเวลมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเอาเลเวลตรงนั้นอ่ะเออนั่นแหละเอาเลเวลตรงนั้นแหละแล้วก็ enchant ดูว่าเราสีได้เอียงแต่ว่าเราต้องไปเอาอ้อยก่อนผมไม่รู้ว่าอ้อยมันผลิตได้เยอะขนาดไหนแล้วนะ ไหนขอดูอ้อยสิ โอ้โหนี่ถ้าแบบ เวอร์ชั่นใหม่มาแล้วแบบกูบินไม่ได้นี่มันจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหลำบากมากเลยนะเว้ยทุกคน เออเพราะว่าปกติเราแบบว่า เราบินอะแล้วเราแบบเราบินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแล้วแบบเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเราแปลงร่างไม่ได้เราบินไม่ได้เนี่ยโอ้โหโคตรลำบากเอ้ยเดี๋ยวว่าผมว่า part หน้าเราควรไปหาปีกไว้สำรองไหม เออมันจะได้แบบว่าไม่ต้องมาแบบ มาคอยกลัวเออผมว่าเราต้องไปหาปีกมาทำไว้ป่ะ โอ้โห เอ็น พี ซี เยอะเหลือเกิน อันนี้อาคอนนะครับ พอดีว่าผมต้องการเลเวลอันนี้ก็ได้เลเวลเร็วเหมือนกันนะ เราแลกกับ เอ็น พี ซี โอเคอันนี้มีอะไรซ่อมแซมโอ้โหโคตรแพงเลยบ้าเลย เอ็น พี ซี ตอนนี้เขาน่าจะหายโกรธเราไปแล้วนะครับตั้งแต่เราไปต่อยเขาครั้งนั้น <laughs> คนหาเลยเป็นต้องต่อย เอ็น พี ซี โอเคเลเวลสามสิบไป Enchant ผมหวังว่าเราจะได้เป็น นุ่มนวลนะ ใช่ผมหวังว่าเราจะได้เป็นนุ่มนวลนะทุกคน โชคลาภอืมสามด้วย <sighs> โอ้โหโชคลาภสาม กูก็ไม่อยากจะรีโอ้โหมึงมาอะไรตอนนี้โชคลาภสาม ไอ้บ้าเอ้ยแล้วอันนี้เป็นโชคลาภสองกูอยากจะฟิวชั่นมึงมากเลย มึงสิมาอย่างตอนนี้โอ้ยตายแล้ว เอาไป เราต้องเอาใหม่ <laughs> เราต้องผมไม่ผมเสียดายอ่ะผมไม่อยากจะไอ้นี่อ่ะผมโอ้โหอุตส่าห์ได้สาม ผมไม่อยากจะรีมันเลยอ่ะทุกคน เอออุตส่าห์ได้โชคลาภสามอันนี้เก็บไว้ก่อน กูเอา diamond มาก่อนดิหมดหมดเพชรกูหมดพอดีต้องไปหลอกไอ้พวกนั้นมาขุดให้อีกรอบมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะเอานี่มาเออเราต้องไปหลอกพวกมันมานั่งแบบ กิจกรรมขุดแร่หลอกไอ้พวกหน้าโง่ทั้งสามตัวมานั่งขุดให้อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันก็น่าจะ work อยู่นะ อืมขอแลกหน่อยจ้า พอดีพอดีว่าฉันต้องการเลเวลนะเพื่อน เอ่อขอปรับเสียงแป๊บนึงนะฮะสิ่งที่เป็นมิตรอ่ะกูปรับเหลือสักยี่สิบพอ พวกมึงจะฮ่าฮ่าฮ่าจนน่ารำคาญเกินไปละ เฮ้ย เอ็น พี ซี มันลดราคาให้เหรอจากยี่สิบสี่เหลือยี่สิบสอง เออก็ work ดีเหมือนกันอันนี้สะท้อนกระสุนกระจาย แต่เราไม่ได้ต้องการนั้นฮะเราต้องการเลเวลโอเคยี่สิบแปดเดี๋ยวเราจะลอง enchant ดูอีกรอบนะถ้าเกิดว่ารอบนี้ไม่ได้ผมว่าก็น่าจะหมดหวังแล้วแหละอืมกูก็ไม่น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> เออก็ไม่น่าจะได้แล้วละมั้งตอนนี้อ่ะโอเคไป craft เป็นกระดาษเออแล้วก็ตอนนี้มรกตเราที่บ้านเราก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถเอามาแลกกับ เอ็น พี ซี คุณอยากจะแลกกันเนี่ยชั้นหนังสืออะทุกคน เออผมอยากจะผมอยากจะแลกชั้นหนังสือมาก เพราะว่าไอ้ชั้นหนังสือเนี่ยเอาไว้สร้างบ้านมันดูสวยมากเอาไว้สร้างกำแพงเอาไว้สร้างรั้วอย่างเงี้ยผมไปดูฝรั่งมาแบบ สวยมากเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะสร้างบ้านติดกับหน้าผาอยู่ <laughs> เออผมอยากจะสร้างบ้านที่มันติดกับหน้าผามันจะได้ดูสวยเดี๋ยวนะมี เอ็น พี ซี ตัวไหนที่แบบ มันยังยาจกอ่ะตัวนี้ยาจกอยู่อ่ะเราแลกเฮ้ยตัวนี้ใช้ Emerald แค่เก้าเม็ดในการแลกชั้นหนังสือหนึ่งชั้นว่ะทุกคน ใช้ค่อนข้างที่จะน้อยมันมีตัวไหนที่แบบใช้น้อยกว่าเก้าไหม นี่ก็ใช้ส่วนมากใช้เก้าเหรอ เอาสามสิบแล้วเออส่วนมากใช้เก้าบล็อก ถ้าเกิดว่าเราจะแลกเราก็ไปล่าไอ้พวกเอ่อโจรก่อนแล้วกันเออแล้วเราค่อยมาทำเดี๋ยวนะกูจะไปไหนเอากูจะไปนี่ ขอ enchant เออไอที่ enchant กูก็น้อยเหลือเกินเนาะเอออยู่โคตรไกลเลย คงทน <sighs> กูเกลียดมึงเกม <laughs> เราไม่มีนุ่มนวลเลยอะเดี๋ยวเฮ้ยมันมีวิธีการหานุ่มนวลอยู่นี่หว่ากูลืมไปเลย วิธีการเดี๋ยวนะ วิธีการหานุ่มนวลประสิทธิภาพ มันมันเหมือนจะมีการเราต้อง enchant ทิ้งอ่ะ เออเราต้องเออมันต้อง enchant ทิ้งก่อนนี่หว่า เรามาใส่ใหม่ อันนี้เป็นประสิทธิภาพโชคลาภประสิทธิภาพ อ่าเนี่ยมันต้องมาทำอย่างนี้อ๋อเออกูลืมไปเลยเว้ยมันทำได้เห็นไหมนุ่มนวลมาแล้ว โอเคเลเวลต้องการยี่สิบห้าตอนนี้เรามียี่สิบห้าเราต้องการห้าเลเวล โอเคน่าจะได้อยู่ครับห้าเลเวลเออกูก็ลืมวิธีนี้ไปเลยไอ้บ้าเอ้ยเออผมจำไม่ได้โทษที พอดีพี่ลืม I am sorry อ่ะไปเราแลกใหม่หมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> กูว่าหมดแล้วมั้งเนี่ยอ้อยบ้านกูหมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ้อยเราไม่พอเราเอานี่มาแลกก็ได้ครับทุกคน ผมมีมรกตที่บ้านค่อนข้างเยอะ อ่าเนี่ยมืดพอดีเลยเนี่ยสวัสดี เอ็น พี ซี ฉันขอแลกหน่อยสิอย่าเพิ่งนอนมึงตื่นขึ้นมากูแลกก่อน อันนี้เออตัวนี้ก็ราคาถูกดีครับเราก็จะแลกกับเขาไป เลเวลยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ขึ้นง่ายๆเนาะ มานี่อย่าเพิ่งนอน อันนี้แลกไปเต็มแล้วอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยหายใจระเบิดนู่นนี่นั่นโน่น อ่าแลกก่อน เออผมก็ลืมไปเว้ยว่าวิธีการหา enchant มันสามารถแบบ อัพอันเลเวลหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะมา enchant ได้เลยนี่หว่า เออกูก็ลืม ลืมได้จังได้แลกก่อน ยี่สิบแปดแล้ว เวลไม่น่าพออ่ะ เออไม่น่าจะได้พอว่ะชิบหายแล้ว นี่กูต้องเสียไอ้นี่จริงๆเหรอเนี่ย <laughs> นี่กูต้องเสียเอ ชั้นหนังสือปะเนี่ย ต้องไปแลกชั้นหนังสือเก้าเม็ดจริงปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้จะนอน อันนี้กดแกว่งดาบอ่ะขอแลกหน่อย Thanks you นะจ๊ะโอ้กูรวย Emerald เหลือเกินโอ้พระเจ้าเสียทีเวฟเดี๋ยวนะ ขอไปเอามรกตที่บ้านหน่อยครับตอนนี้มรกตกูเยอะเหลือเกิน ที่บ้านเราน่าจะมีมรกต อู้ฟู่เลยไหนว่าอู้ฟู่ เอาอยู่ไหนวะเนี่ย มรกต Hello my friend เอากูมีจริงปะเนี่ย เวฟใจอ๋อแหม่ ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ใจใจเวลาหาอะไรไม่เจอกูใจคอไม่ดีตลอดเลยเอ้ยแต่ว่าเราแลกตะเกียงก็ได้นี่เออตะเกียงเราน่าจะได้ใช้เยอะกระจกก็ได้เออกระจกก็ได้ ไหนดูซิตัวไหนมีให้แลกอ้าว ตัวนี้มีให้แลกกระจกครับ อ่ะกระจกอุ้ยสามสิบเลยว่ะ thank you ขอบคุณครับ เออกระจกเราแลกกระจกก็ได้ฮะ เพราะว่ากระจกยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วครับในอนาคต กระจกกระจก ขอ enchant เลยแล้วกันนุ่มนวลประสิทธิภาพสีคงทน โอ้พระเจ้าโคตรดวงดีโอ้ยดีเวอร์ไอ้บ้าเอ้ยดีแล้วสิ่งนี้แหละที่กูต้องการ แล้วก็มา craft เป็นบล็อกเอ่อมรกตเอาไว้แล้วก็ปิดประตูเอาไว้และหลังจากนั้นเราก็จะใช้เอ่อไอ้เจ้านุ่มนวลนี่แหละในการมาทำบล็อกซึ่งผมต้องการสีฟ้าบล็อกควอตซ์บล็อกทองอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมาลองสร้าง เขาเรียกว่าอะไรประตูนรกแบบสวยๆดูเออจะลองสร้างสวยๆดูแต่ผมไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะทำสวยออกมาได้แค่ไหนนะแต่ผมจะลองทำออกมาให้มันดูแบบดูสวยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกัน เอ่ออันนี้ที่กูบินหานี่ไม่ใช่อะไร <laughs> หาพื้นที่สีฟ้าพอดีว่าต้องการบล็อกมันอ่า นี่แหละอันนี้เดี๋ยวผมว่าเราไปสักประมาณเยอะๆเลยแล้วกันเนาะ เอาไปแบบเยอะๆเอาไปเผื่อเลยก็ได้ เพราะว่ามันประตูมันใหญ่แล้วเราก็ต้องสร้างแบบอาณาเขตมันใหญ่ๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบหินอยู่ข้างบนน่ะ เออแบบเป็น เหมือนกับประตูนรกอันนี้มันอยู่แบบ คือจะอธิบายยังไงดีวะเออเดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าจะง่ายกว่า อันนี้เราไปประมาณสักกี่กองดีทุกคน น่าจะพอ หมดนี่ก็ อ่ะเดี๋ยวเอาสักชั้นล่างอีกแล้วกัน ไปโกยเอาชั้นล่างไปด้วย ในเมื่อข้ามีนุ่มนวลแล้วมันก็ง่ายไปหมดเลยตายเถอะแพรน ผมต้องการพลั่วนุ่มนวล pickaxe นุ่มนวลสองอย่างนี้ฮะแต่ว่าขวานนุ่มนวลกูไม่ได้ต้องการ อ่ะเอานี่ไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรหินลาวา หินลาวานี้ก็เอาไว้ตกแต่งได้ฮะมันก็สวยไปอีกแบบอ่ะ เก็บมาโอ้โหตรงนี้มันมีหินโอ้โห โอ้ มีหลายแถววะเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราตกลาวาไม่ตายกูอมตะเดี๋ยวนะเอา นี่มันเก็บมา โอเคแล้วตรงนี้ก็มีหินเรืองแสงอีกโอ้ มีเยอะแฮะไม่ใช่หินเรืองแสงเขาเรียกว่าอะไรหินลาวา หินลาวา thank you ครับขอบคุณครับ แล้วก็ผมต้องการทองใช่ไหมไอ้ทองแบบนี้แหละแล้วก็ควอต เอาไว้ไปตกแต่ง ทองกับควอตซ์กลัวหนังสือมาปะเนี่ยเดี๋ยวอย่าไปไกล <laughs> เดี๋ยวอย่าไปไกลกูกลัวทางกลับบ้านหาทางกลับบ้านไม่ได้ เออเออหนังสมุดโอ้ก็เอาไปเก็บหมดเลยเนาะเออกูก็ไม่เอามาเผื่อเลย กะแบบมึงติดอยู่ที่นี่เลยปะเนี่ยเดี๋ยวนะเอา ควอตซ์ควอตซ์เราก็ฟาร์มไปเยอะแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยเอาชิบหายแล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโอ้ตกใจโอ้ยขวดได้คนมาโอ้ตกใจโอ้โถเอ้ยกูนึกว่ากูต้องหายแล้วเนี่ย อันนี้อ่ะ มันมีน้อยจังวะแล้วก็ทองใช่ไหม ทองข้างบนก็ไม่น่าจะมี แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังไม่น่าจะมีทองเดี๋ยวผมว่าผมบินไปดูฝั่งนี้ก่อนได้ไหมไอ้ตรงปราสาทอ่ะอืมต้องการบล็อกที่ปราสาทเหมือนกันเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เราต้องการบล็อกในปราสาทไปใช้ด้วยครับ ให้มันดูตัดตัดสีกับไอ้บล็อกที่เรามีด้วยให้มันดูสวยขึ้น ไอ้บล็อกนี้เรา craft ยังไงวะผมยังไม่ได้ไปศึกษาเลยมันต้อง craft ยังไงคือเราต้องเอา หินนรกธรรมดาไปเผาเหรอหรือไง หรือว่าอ๋อมันมี biome ใช่ไหมเออกูว่าลืมไป มันมี biome อยู่ อ่ะนี่เอาไปฮะเอาไปสัก เล็กน้อยแล้วกันอุ๊ยอย่าล่วงขอขึ้นไปก่อนอย่าล่วง โอเค ไปเดี๋ยวผมต้องการเอา <laughs> ว่าในอนาคตปราสาทหลังนี้น่าจะหายไปทุกคน หายไปจากการที่กูขุดนี่แหละ เราเพราะว่าเรามาเอาปราสาทนี้ไปหลายรอบแล้ว <laughs> ในอนาคตมันอาจจะ อ่าหายไปเลยก็ได้เนอะขุดเอาบ่อยเหลือเกินไปกลับบ้านเอ้ยเนี่ยตรงนี้มีควอตเยอะ ควอตตรงอุ้ยจม ควอตตรงนี้เยอะ เราจะเอาควอตไปตกแต่งแล้วก็ไอ้เจ้าทองนี่เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ เออทองเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้เดี๋ยวเรากลับบ้านไปลองตกแต่งด้วยกันซึ่งสิ่งแรกนะครับผมที่เราเอ้ยเดี๋ยวเราลืมนี่ด้วยนี่เขาเรียกว่าอะไรทรายวิญญาณ เออทรายวิญญาณต้องใช้ อู้แต่ผมไม่กล้าไปไกลอ่ะผมกลัวหลง กูกลัวหลงเออทำไมกูไม่จดวะ เออเนาะลืม <laughs> เออทำไมกูไม่จดวะลืมเดี๋ยวนะทรายวิญญาณน่าจะมีฝั่งนี้ฮะทรายวิญญาณเนี่ยไบโอมเนี้ย เนี่ยทรายวิญญาณ ไบโอมนี้ก็น่าจะเอาไปสร้างก็น่าจะสวยเอ้ยมันมีเห็ดสีนี้ด้วยวะเนี่ย เห็ดสีใหม่แต่มันน่าจะสีเดิมนั่นแหละแต่กูเพิ่งเห็นแค่นั้นเอง เราจะเอาทรายวิญญาณไปพอประมาณนะครับอาจจะเอาไปไม่เยอะ เราจะตกแต่งประตูนรกข้างในนี้แล้วก็ข้างนอกด้วย เราจะตกแต่งทั้งสองทางข้างในนี้เดี๋ยวผมจะทำประตูนรกที่มันแบบโคตรใหญ่ให้ดูทุกคน ถามว่าทำไมต้องสร้างแบบทำไมพี่ต้องสร้างประตูนรกใหญ่จังเลยครับ ก็เพราะว่ามันจะได้มองเห็นได้ง่ายๆเวลาเราบินไปไหนมาไหนไงเราเพราะเราจะใช้ประตูนรกในการเดินทาง อืมเดี๋ยวผมจะทำแบบโคตรพ่อโคตรแม่ประตูนรกอ่ะ <laughs> เออกูจะทำแบบแบบกูจะขยายเต็มตรงนี้อืมคือแบบกะแบบมึงต้องเห็นน่ะเออประมาณนั้นน่ะเออคือมึงต้องเห็นน่ะบินมาไกลๆแบบหลงทางนิดๆหน่อยๆมึงต้องเห็นน่ะอืมคือกูจะเอาให้ใหญ่เวอร์เลย โอเคหลังจากเราอุ้ย ต้นไม้เอ้ยต้นนี้เรามาแล้วนี่ เดี๋ยวถ้าเราจำไม่ผิดเรามีนี่อ่ะผมกระดูกอุ้ยผมกระดูกเราก็จะหมดแล้วทุกคน ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยให้ตายสิ โอเคเดี๋ยวเราเอาอุ้ยพวกกูเกือบพังลืมดู ไอ้บ้าเอ้ยแล้วพวกพังมานี่มึงเอ้ยเสียดาย โอเคตอนนี้อุปกรณ์เราก็ เยอะพอตัวแล้วนะทุกคน แต่ว่าผมว่ามันไม่เยอะพอ เราเลยต้องทำหีบขึ้นมาแล้วก็วางแล้วก็วาง <laughs> เออแล้วก็วางไปเฮ้ยผมว่า กูต้องไปหาอะไรซ่อมมันเนี่ย ทำไมมึงพังเร็วเร็ว อ่าโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเวว่าขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราขอไปฟาร์มอุปกรณ์ในการมาแต่งอ่าประตูนรกตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะอืม เพราะว่าประตูนรกตรงนี้ผมอยากจะสร้างให้มันดูแบบดูแบบใหญ่ๆหน่อยเออแบบดูใหญ่ๆดูสวยๆผมอยากจะสร้างมันเป็นแบบเหมือนภูเขาขึ้นมาเลยอะแบบภูเขาแล้วก็เป็นแบบเออประตูนรกเป็นแบบ บริเวณนี้ผมอยากจะสร้างให้มันดูแบบดูสวยขึ้นมาเลยเว้ยเออแต่ว่ามันก็น่าจะต้องใช้ อุปกรณ์เยอะซึ่งผมว่าเราน่าจะต้องไปหาแร่แล้วก็ไปหาหินในนรกมาเพิ่มอ่ะเพราะแค่นี้มันไม่น่าพออ่ะโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยกันนะครับผมแต่ตอนนี้กูขอไปซ่อมเอ่อพลั่วก่อนนะฮะเพราะว่าพลั่วจะพังแล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมโดยการที่ Enchant Fusion เลยแล้วกันอืมเพราะถ้าจะไปหาเวลตอนนี้กูว่าหาไม่ทันแล้วแหละ <laughs> โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผมเดี๋ยวนะขอ ใช้เท่าอู้ยี่สิบเจ็ด อ๋อสามโอ้ตกใจ โอ้โหกูนึกว่าต้องเสียเลเวลเยอะ